รีวิวรถไถซิ่ง by อุ๊ชิตับ <laughs> มีเจ้าตัวป่วนด้วยครับนี่ครับ น้องสตาร์นะครับ ลูกชายครับ โอ้โหได้นั่งรถไถซิ่งนะครับ บอกว่าชอบมากเลยนะครับวันนี้อุ๊ชิตับมี เบาะเก่านะครับเบาะรถกระบะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นล้อที่ผมใช้ขนเสานะครับผมแล้วก็มีเหล็กที่มันเหลือแล้วครับ แล้วก็เศษเหล็กนี่ครับ แล้วก็มีอีแต๊กเก่าๆของผมนี่นะครับนำมา ดี <laughs> โอ้ยสงสัยจะหนึ่งเดียวในประเทศไทยในโลกแน่นอนเลย <laughs> รถไถซิ่งนะอ้น คูโบต้า ET 95 นะครับ ET 95 แรงนะครับนี่ครับเครื่องโมใหม่ฟิตเปรี้ยนะครับผมนะครับ ดู <laughs> โอ้โหนี่ครับ เบาะนี่ครับสามารถปรับได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเหมือนรถปิกอัพทั่วไปแล้วก็ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับส่วนล้อนี่ก็เป็นล้อรถเข็นนะครับผมล้อรถเข็นเพลา เหล็กข้ออ้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เหล็กเศษเหล็กที่ผมเหลือๆจากการเอามา ทำรถเข็นขนเสาออกจากแบบพิมพ์นั่นเองนะครับแล้วก็เหลืออุ๊ชิตับก็เลยมา DIY นะครับโอ้โหเท่จังเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ <laughs> โอ้โห ดูครับ เจ้าน้องสตาร์นี่ติดใจเลยไม่อยากไปไหนเลยอยากจะเล่นนี่เลย <laughs> โอ้นี่ยังเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะติดนี่ครับ เบลนะครับ ติด เข็มขัดนิรภัยนะครับ สาย belt นี่ครับโอ้โห รถไถซิ่ง วิ่งตะพึดตะพือ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับพอหอมปากหอมคอนะครับ อุ๊ชิตับก็ DIY เสร็จสับเรียบร้อยก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเหลือปรับแต่งปรับจูนนะครับผมพวกโครงสร้างนี่ครับเดี๋ยวจะทำการ ทำสีทำอะไรให้มันดูดีแล้วก็นี่ครับจะล้างนี่ครับยังไม่ได้ล้างเลยพ่อแม่พี่น้องดูครับเจ้าสองตัวนั้นบอกว่าชอบมากเลย <laughs> รถไถซิ่ง by อุ๊ชิตับนะครับวิ่งตะพึดตะพือนี่ครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ให้ชมแค่เพียงออเดิร์ฟเดี๋ยวโอกาสหน้าจะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมอยู่เรื่อยๆครับชอบไหมพี่ตัง ชอบมากเลย ชอบมากเลยน้องตาชอบมากเลย <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ
วัดพระมีปรึง เกลียนพระโนสารา โดโนโซเซนเรียนนา ปาตานจะเรียนกีทา จับเปียเส้นกรบเรียน ขมาดยัวสันเกินเมียน ได้แค่น้องยัวใจ